ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้แม่ตุ้ยก็อยู่ที่ตลาด ลพบุรีนะคะ วันนี้เป็นตลาดกล้วยกล้วยค่ะ เป็นตลาดสินค้ามือสองนะคะ ของจังหวัดลพบุรีค่ะ บรรยากาศก็ยามเย็นนะคะ วันนี้ไม่ร้อน เขารุมอะไรกันอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราไปดูกัน เขารุมอะไรกันเอ่ย มีทุกอย่างค่ะเนี่ย เป็นพวกเครื่องประดับ เครื่องประดับก็มี ค่ะ ก็จะมีของมาขายกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ คนก็จะรุมๆกัน ถูกๆ สินค้าหลากหลายเลยนะคะ ใครที่ชอบมาดูของเก่าก็ที่นี่เลยค่ะ มีหมดเลยบรรยากาศยามเย็น ป่านะคะโซนนี้ สายเดินป่าค่ะ พวกอุปกรณ์ตกแต่ง ถูกใจคุณผู้ชายละค่ะ เป็นคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ มีเฟิร์นด้วยนะคะ บรรยากาศดีๆนู่นอีกฝั่งหนึ่งก็มีร้านค้าเหมือนกันนะคะ บรรยากาศดีๆน่าเดินค่ะ ตลาดก็จะน่าเดินมาก <laughs> น้องเขา ค่ำมาคนก็จะเยอะหน่อยนะคะ ตลาดนัดกล้วยๆก็จะมีทุกวันอังคารนะคะ แล้วก็วัน พฤหัสน่าจะประมาณนี้ <laughs> ก็จะมีที่จอดรถเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนเย็นๆช่วงเย็นก็จะ มีพ่อค้าแม่ค้าหลากหลายค่ะโอ้วันนี้คึกคักมากเลยค่ะ รองเท้าสวยๆเยอะแยะเลย เนี่ย น่าเดินไหมคะทุกคน ตอนนั้นเป็นเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีทั้ง1และ2นะคะ บรรยากาศดีดีเย็นสบายวันนี้ไม่มีฝนค่ะ วันนี้ไม่มีฝนคนก็จะคึกคักหน่อย นะคะ ตลาด ช่วงใกล้ปีใหม่ชุดแฟนซีอะไรก็จะออกมาแล้วนะคะ กระเป๋าเสื้อผ้าเด็ก เครื่องประดับก็มีค่ะ เครื่องประดับสวยๆนะคะ เครื่องประดับสวยๆมีที่นี่ที่ตลาดกล้วยกล้วยค่ะ โอ้ตุ้ยก็เดินเพลินเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกซอยนึงนะคะ เสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีหลากหลายสไตล์ให้เราเลือกนะคะ ชอบแบบไหนก็มาเลือกเอาค่ะ มีหนึ่งมีสองนะคะ ไม่แพงค่ะ โซนตลาดก็จะกว้างมาก ฝั่งโน้นก็จะมีอีกนะคะ เป็นเสื้อผ้าเหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนก็จะเป็นเต็นท์ secondhand ก็จะวางกับพื้นแบกระดินอยู่ฝั่งโน้นนะคะโซนนี้ก็จะมี ราคาขึ้นมานิดนึงนะคะ ขึ้นมาหน่อย เสริมสวยก็มีค่ะ เสริมสวย ฟิล์มกระจกนะคะมีหมดเลย เดินช้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตลาดใหญ่มาก คนรอก็จะเราโอเอไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่ ชิลๆนะคะ ก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ นี่สวยนะ ใครที่ชอบบรรยากาศชิลๆมาเลยค่ะ ตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดใน โซนภาคกลางนะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะ ตลาด นัดกล้วยกล้วยนะคะ เลือกเลยจ้า50ก็มีแต่สวยๆนะคะทุกคน ตลาดสวย ตลาดสวยน่าเดินน่าช็อป ค่ะ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ คนก็มาที่ตลาดกันเยอะเลยนะคะ ยังไม่ค่ำก็ช็อปกันสบายๆค่ะ มีหลายโซนมากเลยนะคะ ค่ะ เดินไปเดินมาได้ย่ามมาหนึ่งใบ 50 บาท นี่รองเท้าเนี่ยแม่ตุ้ยถ้ากับรองเท้าเนี่ยไม่ได้ไปไหนไกลละ เครื่องสำอางก็มีนะคะ ชอบการจัดร้านของวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นเขาจัดร้านดีมากเลยนะคะ น่าซื้อมาก จัดร้านแบบน่าแวะนะคะ <laughs> จัดร้านแบบน่าแวะมาก มีแว่นตา มีหมวก มีเสื้อผ้า อู้แบบวัยรุ่นเลยค่ะ ดากระเป๋านะคะ ถ้าชอบก็มารื้อเลย มีแต่สวยๆอย่างนั้นเลยค่ะ หลายโซนมากค่ะ เดินไม่หวาดไม่ไหว เดินแบบเหนื่อยเลยละค่ะ โอ้นกอยู่บนฟ้านกก็กำลังจะเข้ารังแล้ว ตลาดน่าเดิน ใครอยากมาค้ามาขายก็มาได้เลยค่ะ ที่นี่ตลาดกล้วยกล้วยนะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะ นกมันมายึดต้นไม้แล้ว <laughs> ลานจอดรถก็กว้างนะคะ มีหลายพื้นที่เลย กว้างมากสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ อันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าของใช้นะคะครั้งที่แล้วแม่ตุ้ยพาเดินก็จะเป็นตลาดกับข้าว เป็นโซนกับข้าวโซนอาหารนะคะ ก็จะคือแค่ตรงนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน เดินให้เพลินเลยค่ะ ตลาดที่นี่นะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาวก็จะน่าเดินกว่านี้อีกค่ะ เพราะมันไม่ร้อนนะคะ ของใช้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตุ้ยก็เคยมานะคะ ที่นี่มาบ่อยค่ะ เพราะว่าชอบมาเดินค่ะ ผ่อนคลายนะคะกำลังดูชอบแบบไหนมากันเลย ทางเข้าทางออกนะคะ มีรปภดูแลนะคะ ข้างหลังห้างโลตัสลพบุรีนี่แหละค่ะ นู่นฝั่งโซนอาหารนะคะ จะอยู่นู่นละค่ะ ฝั่งโซนอาหารนะคะ ที่จอดรถมอไซค์ก็มีเยอะแยะเลยค่ะ ที่จอดรถเยอะมากนะคะ ตลาดกล้วยกล้วย แม่ตุ้ยเดินเหนื่อยค่ะ เสียงก็จะเบาหน่อยนิดนึงนะคะ เหนื่อยมากมันเดินไม่ไหวค่ะ ตลาดมันกว้างมากนะคะ หลายโซนเลยค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นโซนอาหารที่แม่ตุ้ยเคยถ่ายคลิปยาวๆ ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วค่ะ นะค่ะโซนอาหารนะคะ เยอะมาก ยังถ่ายไม่หมดเลยนะคะ รอบก่อน แต่ก็ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตลาดกล้วยกล้วยจังหวัดลพบุรี ใครที่มีโอกาสผ่านมาก็มาแวะนะคะ มีวัน อังคารนะคะ และพฤหัสใช่ไหมพ่อ วันอังคารและวันพฤหัสนะคะ เสียงนกค่ะ เสียงนกมันอยู่บนป้ายโฆษณาค่ะ โอ้โห มันมายึดป้ายโฆษณาของห้างโลตัสแล้วนะคะ ตรงไปนี้ก็จะเป็นเมืองลพบุรีค่ะ เข้าเมืองลพบุรีนะคะ ค่ะ หลังจากเดินตลาดแล้วก็จะกลับนะคะเพื่อน คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe